แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้าครับไม่ใช่คุณแพทองธาร เพราะเธอประกาศ ในงานยกเครื่องเพื่อไทยครับว่า เสียใจ ที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ในการเลือกตั้งครั้งหน้าไม่ได้ครับ แต่ก็ให้ความมั่นใจว่าจะ เปิด3รายชื่อแห่งความหวัง ในเวลาที่เหมาะสม เพื่อไทย ก็จะเสนอรายชื่อ3คน เหมือนเช่นที่เป็นมาครับ ขณะที่ พรรคภูมิใจไทย คุณอนุทิน ถูกนักข่าวถาม ยืนยันนะครับว่า แคนดิเดตของภูมิใจไทย สำหรับตำแหน่งนายก เป็นคุณอนุทินแน่นอน แต่ที่เพิ่มขึ้นมาคืออาจจะมี แคนดิเดตมากกว่าหนึ่ง โดยให้เหตุผลว่าพรรคใหญ่ขึ้น ต้องจับตาครับว่า นอกจากคุณอนุทิน ใครคือแคนดิเดตนายกของพรรคภูมิใจไทย ส่วนพรรคประชาชน มั่นใจ ว่าจะต้องเสนอมากกว่าหนึ่ง เพราะบทเรียนอันเจ็บปวดสำหรับพรรคก้าวไกลที่ผ่านมา คือเสนอแคนดิเดตแค่หนึ่งคนคือคุณพิธา แล้วเมื่อเกิด อุบัติเหตุหรือกลเกมทางการเมืองที่คาดไม่ถึง พรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนปัจจุบัน ก็ไม่มีใครสามารถ ขึ้นตำแหน่งนายกได้เพราะว่าเสนอแคนดิเดตเพียงแค่หนึ่งเดียว เลือกตั้งครั้งหน้า3พรรคการเมืองใหญ่ เชื่อว่าจะเสนอรายชื่อ อาจจะเต็มอัตราศึกนะครับ ทั้งพรรค เพื่อไทยพรรคภูมิใจไทย และพรรคประชาชน นอกจากแข่งขันเรื่องของ แคนดิเดตนายกของแต่ละพรรคแล้ว ต้องแข่งขันกันเรื่องของ นโยบาย ที่จับต้องได้ และเชื่อว่า รายชื่อของครม.หรือคนที่จะมาบริหาร หากชนะการเลือกตั้ง เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ คนที่จะไปใช้สิทธิ์ มองและให้ความสนใจ ใกล้เข้ามาแล้วครับ จับตาดูผลงาน ก่อนที่ท่าน จะใช้สิทธิ์ในความเป็นคนไทย กากบาทจะเลือกคนหรือพรรคการเมืองไหน